มาคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า 48 ปีหมอลำเสียงอีสาน 67 ขวบของยายนกน้อยอุไรพรค่ะ ขอบคุณสุกำลังใจเด้อขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมือนี้ บว่าสิเป็นคำคอมเมนต์มากมายของแฟนเพลงของ FC นั่นก็คือ ถือเป็นกระจกเงาให้เสียงอีสานได้ส่องได้รู้จุดบอดหลุมดำของทีมงานที่จะสร้างปรับเปลี่ยนผลงานการแสดงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมค่ะ ภาพจำในตำนานหมอลำเสียงอีสานของเฮาค่ะ สาวหางเครื่องขอตัวช่วยหน่อยนะคะที่รักเอามาอีหลามา ขอกำลังใจน้ำเน็ตเด้อพี่น้องเด้อ เสียงอยี่ใสเสียง
โชทิ้งนางนางโชว่าช่างทิ้งน้องลอยก้าวตามรอยก็ค่อยแก่สาวชาวนี้ ต้องมาเต้นกินรำกินเป็นศิลปินแต่พอกระเทินออกงานมาก็นานก็เนิ่นทางบ้านขาดเคินเลยเป็นทางเครื่องหมอลำ อยากจะเจองานดีแต่ไม่มีเรามีมันเรียนมาตาม ใจจะเหยียดจะยาวก็ตามทีแต่คอยมีภูมิใจเลย สาวแดนเซอร์แดนเซอร์หรือสาวหางเครื่องสาวแดนเซอร์หรือว่าสาวหางเครื่องไม่หากินต่อเนื่องต่อเนื่องกับลำเรื่องต่อกลอนแอนฟอนแอนฟอนหลอดแต่เสียงเบิ่งเบิ่งอวดคนเบิ่งหัวใจ ในหัวใจ คอยแลจอ เหงาใจจังเลยหางเครื่องนี่เอ้ยเดียวดายด้อยเกินไปแล้วหนุ่มที่ไหนจะมอง ชีวิตของเขาที่คอยจอ เสนอมองตอนเราขึ้นเวที เป็นลงก็เหมือนเดิมมาทุกนาทีด้านหลังเวทีไม่มีผู้ใดถามข่าว ส่วนนางเอกหมอลำเขาผู้งามบาได้กะห่วงตะเขา ฝ่ายของแดนเซอร์สาวนี่เงาหงอยน่าน้อยใจเหลือเกิน ใจสะเทือนสะเทือนแต่น้อสาวหางเครื่องใจสะเทือนหนทางเดินลอยใจอนาคตผู้คอย ผู้คอยสังเวียนน้อยถอนลงแต่ต้องก้มเฮ็ดงานต่อบ่ฟังเสียงเอาเปิดเครื่องเห็นเห็น จังค่อยเป็นโอ้ยแดนเซอร์